เอาละฮะ BANANAONE สี่ kill ไปแล้วผมสี่คนครบด้วยครับ
ใช่ครับ
โอ้โห เอฟ ดับเบิลยู เฮ้ยไปกินอะไรมาฮะ
แล้วซิกแซกเห็นแต่กระสุนเหลือสองนัดแล้ว BANANAONE เอามาให้ก่อนเลยโอ้โหจ๊บแจ๊บรออยู่ในกลางวงด้วย
แต่ BANANAONE เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องหนึ่ง one man อยู่แล้ว
เออ
ถูกต้องครับ สเปรย์ไป
ต้องได้อุ้ย
เฮ้ยติดหัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ขาดนิดเดียว
ระบาย
ติดหัวแล้ว
เอาละเดเดหรืออ้าว
BANANAONE หนึ่งหนึ่ง
ไประบบสวยจัดหนึ่งหนึ่ง
เออ
นูรินเฮ้ยแผลเดิมเหรอ
คือยังไงเนี่ยมีที่หนึ่งเป็นเดิมพันล่ะ
อืมบานาน่าว้าว
เอฟ ดับเบิลยู ESPORTS
เหลือจะเชื่อฮะ
BANANAONE
สุดยอดจริงๆ BANANAONE
บุรีรัมย์ต้องตีใส่อีน่าหรือเปล่าโดนยิงแจมเหมือนกันดูไลยิงฟรียิงฟรีน็อกลงนั้นมาไปครับเลย
แล้วเจคอบ เจคอบพีครออยู่อ้าวแล้วโดนยิงสวนมาเรอีครับฮอตจริงๆฮะสำหรับเกมนี้
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นไงแล้วไหลมาเป็นเลอีจัดล่วงบอลโบสไปแล้วเลอีซ้ำบอลโบสเกมไปทิกเกอร์ไหลบูตนไปแล้ว
แล้วเขาใช้ option เล่นแล้วครับจังหวะนี้ของนูรินปาแฟกขึ้นไปแล้วเดินชาร์จใส่มาต้องรีบเคลียร์ครับสำหรับ เลอีคนนี้แล้วออกมาเลอีน็อกไปหนึ่งแล้วเลใช้ skill play เล่นออกมาแล้วแล้วน็อกสองเลย แล้วซ้ำออกไปเกมไปเลยครับเลอีของแท้ เหลือหกมาทิกเกอร์ปิดงานคิวคอนเฟิร์มจบอันดับสิบเอ็ดแต่ไม่ได้ขี่ครับคิวคอนเฟิร์มเกมนี้แล้วเป็นบอทฟุกครับปิดงานสกิปไป
แล้วบอดฟุกบอดฟุกไม้แรกเดินยัดเข้ามาแล้วไม่ไหวบอดฟุกเก็บงานเจมไปครับ
บอดฟุกรู้อยู่แล้วครับได้ยินเสียงรถและ smoke ขึ้นมาแบบนี้บอดฟุกและ grenade ห้าลูก โอ้สองร้อยคิวเหมือนกันนะครับแกปา smoke หลอกไว้ลูกหนึ่งครับพี่อาร์ตนะว่าแบบเฮ้ยอยู่ตรงนู้นแต่ว่าบอดฟุกบอกว่าฮัลรู้แล้วลูกแรก ลูกแรกมาบ้ามเข้ามาหูยเกือบด็อกแล้ววงบีบมาข้างล่างครับ บีบมากลางวงเป็น เอฟ ดับเบิลยู ตอนนี้เลยครับบอลไทยกำลังรอรับระเบิดอยู่ระเบิดบ้ามสองด็อกเลยบอดฟุกครับโอ้โห grenade สุดคุ้มแฮปปี้บิลมาอีกลูกหนึ่ง hole in one ไหม บ้ามโหสามน็อกจาก grenade สามลูกครับ
โลซิเต็ดครับ
ที่มีอยู่นะฮะใกล้ๆเลยครับผมนี่
ใช่ครับ
เรียบแล้วธนาโดนเปิดมุมยิง
อ่ะติ๊กแท็กเจอ
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงแกะ
เรียบร้อย
สงสัยไกลไปหน่อย
เออ
ถูกได้ไหมติ๊กแท็กเบรกริวไว้ก่อนครับ headshot
อุ้ยโอ้โหมุมนี้
ติด smoke
ยังไง
เจอ
โอ้ย
ยิงช้ากว่าครับแต่ว่าเข้าหัว
เดียว
แล้วขออีกลูกนึงครับไอแคสบอดฟุกไปน็อกโคนาซี่ได้บุรีรัมย์งานเข้าครับไปเปิดประเด็นเขาก่อนครับโอ้ยเอาคิวครับไอแคสได้ที่ไปน็อกมาหน้าวันไปบุรีรัมย์เดือดจัดครับตอนนี้
โนอาน่าโคตรแสบแล้วตรงนี้เรนเจอร์เอ็กปากันเนตปิดงานบอดฟุกไปถือบานาวันครับที่เป็นอิเล็กทีฟต้องดึงขึ้นมาให้ได้ก่อน เพิ่มตัวผู้เล่นในตอนนี้ เอฟ ดับเบิลยู แต้มแซงเดย์เทรดนะครับคุณผู้ชมครับ
หัวสบายกว่าเยอะเลยแต่ว่าเลอีไปได้เช็คที่หืมเลอีกแล้วนะท่านผู้ชมครับ
ครับ
เช็คที่คานลงมาก่อนแล้วเดินถ่ายของบอดฟุกและจังหวะนี้ทามมิ่งแบดโอปอลโดนแล้วโดนลูก
เรียบร้อย
เอฟ ดับเบิลยู ไฟนี้ตึงกว่าครับ
แล้วมีปลาของแกดเจ็ตมาอยู่ไม่ได้แล้วระเบิดของเรอีครับมาส่ง เอ็ม เอช จบ สิบห้า ไป เอฟ ดับเบิลยู พอเคลียร์ เอ็ม เอช ได้นี่ก็คือยึดพื้นที่ไว้แบบแข็งแกร่งเลยนะครับ แล้วดูจังหวะระเบิด
โอ้โห
ทางด้านของชาร์เปอร์ไปก่อนแล้ว
โอ้ยอย่างนี้ เอฟ ดับเบิลยู หวานเจี๊ยบเหมือนกันนะครับ เพราะตีกันก่อนมันนันวัน เอ ดับเบิลยู เอ็ม น็อกมันโถไปแล้วมันโถจังหวะนี้เก็บเออร์ซ่าพาลุยกับตีน้อยวีทีไป เหมือนแค่หย่อนระเบิดทิ้งไว้หรือยังไงวะนะ โอ้โห และซิกเซตจังหวะนี้ไม่น็อกสแกปปี้เอาเลยครับ FW Esport ฮะกำลังจะกินไก่ในเกมแรก สิบสาม kill หรือเปล่า
โอ้โห
หย่อนเบาๆในบ้านแล้วกดมาเห็นขาโผล่มาหน้าตาเปิดมาก็โดนยิง และบอดฟุกยิงไปแล้วมี อาร์ พี จี นะ มี อาร์ พี จี อาร์ พี จี หน่อยไหมละเอียดน็อกโอลิมปัสแล้วเห็นหลังบ้านเอโดจีว่าไงเอลจีบอดฟุก อาร์ พี จี เก็บมันโถไปพี่ซอยน็อกซิกแซกไว้ได้ แล้วแลกกันมาเดินต่อเลยบอดฟุกเดินต่อเลยบอดฟุกมาจุกวงเข้ามาลูกสองเรียบร้อย FW Esport
สิบเจ็ด kill อย่างนั้นเหรอฮะ
เน่นั่นเอง
ครับผม
แล้วอีโอ้โหอีมาประกบหลัง
ใช่
อืม
แต่ยากนะฮะเลลิกจะใส่แชงไปสเปย์มาที่แมที่เผาเลลิกทิ้งไว้
เอา เอ ดับเบิลยู หวานดิ เอ ดับเบิลยู หวานดิแบบนี้ เอ ดับเบิลยู เก็บหมดไปสองแล้วครับผม
อินฟินต้องเดินแล้วหรือเปล่าอย่างนี้สเปย์ไม่น็อก
ไม่ขาดด้วยดิเวตี้และเรียบร้อย
เฮ้ยรีคงรีคอยนะเลลิกเอามาในสโมกยัดมา
เรียบร้อยบวกอีกหนึ่ง kill ครับ
มันเนียนหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยมาหน้าวันมา
เออเลอี
โอ้โห
เชื่อจัดแล้ว
แล้วเผาไฟไฟไฟเผา
เผาไฟ
เผาไฟ
ไฟเผา
โอ้ย
ไปตลกซะแล้วอ่ะ
แล้วไฟถึงนะน้องอีกหนึ่ง
ได้จับแจ๊บมาเรียบร้อย เอ ดับเบิลยู กำลังจะปิดไก่นี้ครับและเรียบร้อย FW Esport
สี่หนึ่งโอ้ใน minimap ท่านผู้ชม
เอ้ยแล้วนี่ไงชุดเดียวเลอีครับผมไปเจอหลังก็ดีโอ้ยแล้วเลอีอูทานเฟอร์ดอกนี้ส่งสองน็อกดาวน์เลยครับผม เอ็ม ไอ ดี เอส
โอ้แล้วคือ
เรียบร้อย
หมดเลย
เอฟ ดับเบิลยู ฮะเหลือจะเชื่อครับผม
แล้วคือทีเด็ดของ เอฟ ดับเบิลยู นี่ไม่ใช่เรื่องของการเข้า fight สี่สี่นะเป็นการออกไปจิ้มหา kill แบบนี้
นี่
ไงการออกไปจิ้มหา kill แบบนี้คือโดดเด่นจริงๆครับซีซั่นนี้
ครับ
เอ ดับเบิลยู
มันจะกลายเป็นจังหวะของปอเลยหรือเปล่า
อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกหนึ่ง
สองเลยตรงนี้โอ้โหเลอี on fire จัดๆนะตรงนี้
ซิกแซกเดินเข้ามาสเปย์มันเต็มตัวแล้วติดหัวหนึ่งเม็ดทีโดนหนึ่งทีขึ้นมาอีกทีด้วย
โอ้ย
ซิกแซกไม่ดี
โอลิมปัสโอ้ย
สิบกว่า kill แล้ว เอ ดับเบิลยู ฮะ